ครับ อันนี้เป็นเลข เอส เอ็น ตัวแบตเตอรี่ครับ อันนี้แบตแบตเตอรี่เอ่อ DB แปดร้อยครับ อ่า ครับ อ่าแบตเตอรี่ ครับ เอส เอ็น ตัวแบตเตอรี่ครับ อ่า อันนี้ของลูกค้ามีอาการคือเสียบตัวลำแล้วโดรนเปิดเองเลย อ่า แบตเตอรี่ เนี่ยครับ โดรนติดละ แบตไม่ได้เปิดนะครับ แบตไม่ได้เปิดนะครับ นี่ โดรนติดละ
เป็นเมื่อวาน เมื่อวานอาการเริ่มแรก
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ต้องเปิด แต่ไม่ต้องปิด วันนี้ทั้งไม่ต้องเปิดวันนี้ก็ปิดเลย
เปิดใช้งานการการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางหลายทิศทาง
นะครับ นี่ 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 โดรนติดละ แต่ว่าแบตยังไม่ได้เปิดครับ แต่ตัวโดรนติดแล้ว นี่ ครับ เอส เอ็น ตัวแบตเตอรี่ครับ นี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลูกนี้
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้ว
อืม
กรุณาลงจอดและเติม
ครับ อืม
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
นี่ครับ แบตไม่ได้เปิดครับ
ไม่บินแล้ว
ส่งส่ง
แต่ใส่เป็นได้เลยบ้าง
ก็ส่งเรื่องตามปกติครับ ครับ แบตเตอรี่ครับ นี่ เอส เอ็น แบตเตอรี่ครับ โอเค อันนี้เป็นแบตเตอรี่ อาร์ ดี บี แปดร้อยครับ ของลูกค้า เสียบแล้วติดเองเลย ตัวนี้ ครับ
จะจับ
โอเคครับ